เพิ่นนึ่งข้าวเองเลยมื้อนี้เนาะ ทื่นกับหยังอ้ายเทิด
มาม่า
เออ คักแล้วกินกับข้าวเนาะ สบายดี สบายดี ใส่ไข่พร้อมบ่ฮะ โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ล่ะพี่น้องเนาะ
ยอดสุด
เอ้ย ใบ สบายดีเนี่ยตี้
สบายดี
สบายดีจบเจอ
อ้าว มือเฮาบ่ว่าง
อย่าเว้าไปนั่นแม่ สบายดีเจ้าดี ดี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  เร็วๆ ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ
บ่แม่น ข้อยเป่าเมื่อคืนนี่
เอา สบายดีบัดนี้มือว่างเลย โดย โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่
ฮะ กำลังสิสุก ข้อยใส่บ่วง สูตรข้อยนึ่งข้าวแบบมาแบบให้มันอ่อนแล้วข้อยใส่บ่วง
เอ้า ฝนตกแฮงแต่ได้นี่น้ำจนเต็มเนาะเถอะ
<laughs>
เนาะพี่น้อง มันเต็ม
เอาไว้กินน้ำนี่นะเฮาละ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน พี่น้อง มื้อนี้เป็นเวลา 9 โมงปลายๆ พี่น้องเนาะ ตอนเช้า ก็คือมาหาเอื้อยใบกับอ้ายเทิดอีกแล้วพี่น้องเนาะ ทีมงานยังบ่ได้มาฮอด พี่น้องตามหลังมาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวใด อัปเดตอาการมื้อนี้ ยังก็คือเงียบแท้พี่น้องเนาะ เป็นแนวใดก็เงียบแท้ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวๆ ก็ โอ้ มืดครึ้มเนาะมื้อนี้ เนี่ย เอาละ ความมืดครึ้ม ต้องดู โอ้ นึ่งข้าว
น้ำลายผมไปยาก
เพิ่นนึ่งข้าวเองเลยมื้อนี้เนาะ ทื่นกับหยังอ้ายเทิด
มาม่า
เออ คักแล้วกินกับข้าวเนาะ สบายดี สบายดี ใส่ไข่พร้อมบ่ฮะ โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่ล่ะพี่น้องเนาะ
ยอดสุด
เอ้ย ใบ สบายดีเนี่ยตี้
สบายดี
สบายดีจบเจอ
อ้าว มือเฮาบ่ว่าง
อย่าเว้าไปนั่นแม่ สบายดีเจ้าดี ดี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  เร็วๆ ฝนตกเมื่อคืนนี่เนาะ
บ่แม่น ข้อยเป่าเมื่อคืนนี่
เอา สบายดีบัดนี้มือว่างเลย โดย โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่
ฮะ กำลังสิสุก ข้อยใส่บ่วง สูตรข้อยนึ่งข้าวแบบมาแบบให้มันอ่อนแล้วข้อยใส่บ่วง
เอ้า ฝนตกแฮงแต่ได้นี่น้ำจนเต็มเนาะเถอะ นะพี่น้อง มันเต็ม
เอาไว้กินน้ำนี่นะ เฮาแล้วเฮาก็บ่ได้ซื้อน้ำอีก แม่นบ่ล่ะ
แม่น
คันน้ำลิ้น น้ำกระเบื้องมากินมันบ่แซ่บนะ มันเป็นขี้เถ้า
จักน้ำบ่แซ่บ นี่ แล้วเราขุดนะพี่น้อง แต่ว่าน้ำมันให้เต็มบาดนี้ ฝนตกมา ฝนตกน้ำเต็มบาด FC หลายคนพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า คือบ่เว้าว่ายาชั่วยางาม เพิ่นว่าเนาะ เบาลี่สิบอกเลยว่าการตั๋วสาวใบนี่ตั๋วบ่ได้ดอก มันฉลาดแฮง ลองจักมืดอีกครั้งก็ได้ เอ้า ข้าวโพดนี่ออกนอกแดนบ่จักนี่พี่น้อง ต้นนั่นก็ออกนอกแดน ต้นกล้วยนะ เดี๋ยวเฮาเน่งเพียกก่อนพี่น้องเนาะ ให้พ่อแพทย์น้อยเพิ่นซื้อเพียกมา พ่อแพทย์ว่าสิซื้อเพียกมาแต่วานนี่ หนึ่งเพียก ข้อยนะบ่ กินแล้วแต่ข้อยนะ
ได้งานแล้วเด้
มาตามหลังเขาซ่าหลาย ขี้คร้านถ่าเขา บ่มีไก่เนาะ บัดเฮ็ดฮั้วเฮ็ดหยังแล้วจั่งหาไก่มาเลี้ยงเนาะนะ เวลาข้าวเหี่ยมันพอได้กินเนาะ พักผ่อนบ่ฮะ
ลงไปเอาในเข่านะ
ยังบ่ได้สุก
ยังบ่ทันสุก
เจ้าเซาะแล้วหรือบ่หายเถิด อันคุมนะ น้ำเต็มเลยเดี๋ยวนี้ ฝนตกแฮง ฝนตกแฮงน้ำเต็ม เซาะแล้วหรือบ่ เออ พอได้กินต้มมี่เนาะ เพิ่นก็ได้ เฮ็ดฮั้วได้มื้อนี้เถิดเด้ เฮ็ดฮั้วมื้อนี้เนาะ หรือว่าถ้าให้เขา
เอาแล้วว่าสิเฮ็ดห้องน้ำยังบ่แล้วจักเทื่อห้องน้ำ
เอา เขายังบ่ได้เอาเครื่องมาส่งเนาะ ขุดแล้วหรือบ่ถ้าขุด
พอแหละ ขุดเลิกส่ำนั้นนะ แล้วเอาท่อมาใส่มันนี่
สั่งแล้วท่อน่ะ ถ้าเขามาส่งไปสั่ง
เอาสี่โค้งก็พอแล้วท่อ
มันสิบ่เต็มบ่สี่โค้ง
เป็นหยังสิเต็ม เขาโค้งน้อยๆ เห็นว่าเขาไว้อยู่ในหนทางนั่นนะ ก็เห็น เขาไปเลือกไว้เลย
เอาโค้งน้อยๆ บ่
ສີ່ທໍ່.
ສີ່ທໍ່.
ແລ້ວເຮົາຊ້ອນຂ້າງລະສອງ ສອງ ແລ້ວກໍເອົາປູນບັດນີ້ມາເທກັບເລີຍບັດນີ້ນະ. ເອົາໄດ້ຈ້ະ.
ໃສ່ສາມທ່ອນພໍດີເນາະ.
ບໍ່ ສີ່ທໍ່.
ເອົາສີ່ທ່ອນແລ້ວ.
ສີ່ຖາມສີ່ທໍ່. ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ສຽງລົດໄຟມາ.
ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິໂທຫາທີມງານຂ້ອຍ.
ບອກໃຫ້ເຂົາຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້ຂ້ອຍເລີຍເດີ້.
ຮະ? ຢາກຂະໜົມບໍ່?
ຂະໜົມທໍ່ນະ ຂະໜົມທໍ່ຊັອກໂກແລັດກັບຂະໜົມທໍ່ໝາກສາລີ. ເຮີ້ຍ ຄັນຢາກໄປຫ້ວຍຊ້າງ ເຂົາບອກໃຫ້ຂ້ອຍໄປເອົາເຄື່ອງເລີຍ ໄປບອກໄປເອົາ ໄປເອົາ.
ໃຜບອກ?
ມາແມ່ນີ້.
ໂປ່ງ.
ກຳລັງຊິຮອດແລ້ວ.
ຢູ່ໃສນະ?
ເຕີມນ້ຳມັນ ເຕີມນ້ຳມັນໃນປ້ຳຫຼວງຄູນນີ້.
ເອີ ໂອເຄ ໂອເຄ ໂທຫາພໍ່ນ້ອງແພດ.
ລົງໄປເບິ່ງແມ່ເຂົ້ານະ ຈັກໜ້ອຍໄຟຊິໄໝ້ໝໍ້ໜຶ້ງນະ. ເຫັນບໍ່ ຂ້ອຍໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ລົງພຸ້ນນະ ໄຟໄໝ້ໝໍ້ໜຶ່ງ ເຂົາຊິເຂົ້າ.
ຈັກມັນໄຟໄໝ້ໝໍ້ໜຶ້ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄອ້ເທີດລົງມາເອົາຂຶ້ນຊ່ອຍໄດ້ເທີດເອີຍ ฉัນມັນໄໝ້ອີ່ຫຼີເດ້.
ສຸກແລ້ວ ໄປເຈົ້ານະ ລົງໄປ ໄປ ຊິມາຫາຫຍັງແຫຼະ 51.
ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າ.
ຜູ້ເອົາເຂົາບໍ່ໄດ້ສະແຕັກມາແລ້ວ ລາວກໍຢ້ານ.
ສະບາຍສະຫງົບລົງ ແລ້ວລາວຄ້ານກວ່າເຈົ້າບໍ່ ຜົວເຈົ້າ?
ບໍ່ໄດ້ສະແຕັກມາ ມັນຈະນອນ.
ຄ້ານກວ່າເຈົ້າບໍ່? ໜຶ້ງແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າ?
ເລີຍ ມັນສຸກແລ້ວນະ.
ມາກິນດີກວ່ານາງໃບ.
ກິນຫຍັງ?
ມານັ້ນ
ມາ ບໍ່ເລັວ ກູຈັກມັນຂາຍ.
ຊື້ໃຫ້ໄດ້ສາບແຕ່ກ່ອນ ຍັງໃຫ້ໄປຊື້ອີກນີ້ດິ ໄອ້ຍິນນັ້ນແຫຼະ กูຊິຊື້ໃຫ້ ກິນບໍ່? ພໍກູເວົ້າໃສ່ລຸງຫວ່າງນະ ເອົາມາເບີເກີບນີ້
<laughs>
ເກີບໃສ່ໂທລະສັບກໍມີແຕ່ເບີເກີບມານັ້ນແຫຼະ.
ໃຫ້ລາວຊ່ອຍເຂົາພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ລາວຮູ້ຈັກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮູ້ຈັກແລ້ວກະບໍ່
ໂອ້ຍ ລືມ
ບໍ່ນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ ມາມື້ນີ້ຖືວ່າສະຫງົບ ສະຫງົບສະຫງຽມ ບໍ່ເສຍແຮງພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ລາວສະຫງົບສະຫງຽມແບບນີ້ນະ. ພີ່ນ້ອງ 9 ໂມງແລ້ວ ຖ້າທີມງານແລ້ວກໍມາລັດເຄື່ອງຂອງເລີຍ ເພາະວ່າສັ່ງທໍ່ ສັ່ງປູນ ສັ່ງຫຼາຍຢ່າງ ສັ່ງໄມ້ນະ ໄມ້ມາເຮົາກໍຊິເຮັດກະເທີບອັນນີ້ ຊຸມເຮົານີ້ແຫຼະເຮັດເອງ ພີ່ນ້ອງ ເຮັດກະເທີບນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈ້າງໃຜດອກ ຄ່ອຍເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ທີມງານຊຸມເຮົາເຮັດໄປເລື້ອຍໆ. ຮູ້ຈັກໜຶ້ງເຂົ້າສູ່ຜົວກິນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໜຶ້ງເຂົ້າສູ່ຜົວກິນ ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວກະເຮັດກິນ ຕົ້ມໝີ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໝີ່ທີ່ບ່າວລີຊື້ມາເດ້ ທີ່ອັນບ່າວລີຊື້ມາກະເປັນເງິນຂອງແມ່ນັນສິລິນີ້ແຫຼະ ທີ່ຊື້ມາໃນຕອນນັ້ນເນາະ. ອາການສະຫງົບລົງກວ່າແຕ່ເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຖາມວ່າອ້າຍເທີດເຄີຍຮ້າຍລາວບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເຄີຍຮ້າຍຢູ່ແຕ່ກີ້ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ນະ ອ້າຍເທີດເຊົາຮ້າຍແລ້ວ ອ້າຍເທີດບໍ່ຮ້າຍແລ້ວ. ອ້າຍເທີດບໍ່ເຄີຍຮ້າຍຕັ້ງແຕ່ອັນນັ້ນເນາະ. ອ້າຍເທີດກໍຂຸດຈົນແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທຫາທີມງານນີ້ກ່ອນ ວ່າບ່າວອາລິອອກມາຖ້າແລ້ວ ເຫິງຈັ່ງມາຮອດ.
ບໍ່ກູຊິນອນນີ້ ອ້າຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າເຄີຍເຫັນບໍ່?
ເຫັນຫຍັງເຫລອ?
ເບິ່ງນີ້ ທຳນີ້.
ໂອ້ ເຈົ້າປີ້ງອີກທາງຫັ້ນນະ. ເຈົ້າເຮັດສົ້ມມື້ວານນີ້ນະບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ ລາວເຮັດໄວ້ປີ້ງກິນ ກິນດິບບໍ່ໄດ້ນະ.
ກິນດິບກໍໄດ້
ແຕ່ວ່າປີ້ງກິນດີກວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
เจ้าดูกว่าไอ้เทิดได้เดี๋ยวนี้
เฮาขี้คร้าน
เจ้าบ่ขี้คร้านหรือไอ้เทิด
ปิ้งสุกสำลาแล้วเธอนะ
สุก
เอาสุกเลย บ่เอาสุกสำลาอีก
บ่
โอ้ เฮ็ดกินสู่ผัวกินมื้อนี้ แม่นไอ้เทิดหอมแก้มบ่จักคืนนี่
เว้ย
หอมอยู่บ่
บ่ สุกไปนอนบ่อนไผบ่อนมัน
เออ บอกไอ้เทิดหอมแก้มสิดอก
เว้ย
มันเจ้าบ่ให้ลาวหอมบ่จ๊ะ
บ่ ลาวยังบ่ทันไปแต่ง ข้อยก็ไปห้อง
สิให้ลาวแต่งอีกบ่นี่
อุ้ย กินดองก็ยังบ่ทันกินเลยนะ
สิให้แต่งอีกบาดนี่ กูบอง
ยังไทยเขาอยู่นี่ดิ ยังอีไทยเขาอยู่นี่ดิใช่
ยังติ้ว
บ่ บ่พออยู่ให้ข้อยหันยังกะติ
สิบทุนน่ะ
<laughs>
หัดเลยแหละ ถามหายังของยังไทยอีกแล้ว
คือฮู้จักความแท้มื้อนี้ เว้ยใบ คือฮู้จักความแท้มื้อนี้ ทื่นแล้วว่าอย่างามนะ
บ่
กินข้าวก่อน
บ่ทื่นซ้ำ เออ จำพ่อเลย ตาฮักอีหลีมื้อนี้ ไอ้เทิดหอมแก้มลาวเด้อ
เออ
เจ้าบ่ให้ไอ้เทิดหอมบ่
บ่
สิให้ผู้ใดหอมชนะ คันบ่ให้ไอ้เทิดหอม
มาหาให้ผู้บ่าวหอมให้ดีกว่า
โอ้ย บ่าวก็บ่าวเทิดหั้นแหล้ว
ลงไปพริกแม่เลย
ฮะ ลาวก็จักความกว่าวานนี่
เออ
เนาะ เออ
มากินทีเดียว
จักความกว่าวานนี่อีหลี จักเฮ็ดกินชูจะกิน พริกจังได๋กำลังต้มเนาะ ยังชึงยังไอ้เทิดเดี๋ยวนี้นะ เหงายังเจ้านะ
<laughs>
ไม้มาแล้วเฮาจังเฮ็ดกระเทิบนี่เทิดเลย พอได้เอาเตียงมานั่งเนาะ ไม้มาก่อน สั่งไม้ไว้แล้ว สั่งไม้ สั่งท่อ สั่งกระสอบกระสี สั่งมาเบิดแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขาสิมาส่งยามใด ตอนฝนตกคืนนี่ ดินทรายเฮาก็มาถอกแถวหน้าเฮือนนี่แหล้วเนาะ คันเข้าบ่ได้เนาะ บ่ยากดอก เทพื้นห้องน้ำมันก็สิลายพี่เนาะ แล้วก็สิมาเทนี่พร้อมเด้ จะค่อยขึ้น เทนี่ บ่ให้มันเปื้อนเนาะ
ไปเถอะ เดี๋ยวจื้อว่าเอาลอสเล้งไอรอนไปห้วยคางกันนะ
เอาไปหยัง
นะ ไอรอนบอกให้เอาเมื่อ เอาสเล้งไปสเล้งอะไร เอาซื้อเล้งมา
เขาตัดหญ้าบ่
บ่แม่น ไอ้เถิดว่าอยากได้จักรตัดหญ้า บ่เห็นว่าซื้อให้
จักนั่นแหละ ยังบ่ทันยามเกี่ยวข้าวเนาะ ทันยามเกี่ยวข้าวก่อน
ตัดหญ้าในเดิ่นนี่ ข้อยก็ตัดเป็นคือกัน จักรตัดหญ้า ສີດຢາຂ້າຫຍ້າ ຂ້ອຍກໍສີດເປັນຄືກັນ เลื่อยไม้ข้อยก็เลื่อยเປັນຄືກັນ. ໄຖນາຂ້ອຍກໍໄຖເປັນຄືກັນ.
ໄຖນາກໍເປັນ.
ເປັນ.
ເຈົ້າຕ້ອງທຳຕົວດີໆ ບາງເທື່ອເພິ່ນຊື້ຮອດລົດໄຖພຸ້ນໃຫ້ ໄວ້ແກ່ຖ່ານຈູດ. ບໍ່ລົດໄຖກໍແບບລົດນັ້ນນາ ລົດຊາເລັ້ງນີ້ກໍໄດ້ນະ ແກ່ນະເນາະ. ທີ່ຈະຕໍ່ໄປນີ້ເຮັດອັນເຕົາອົບ.
ເຕົາອົບຖ່ານເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແບບບໍ່ເອົາເຕົາຟຣີອີກ.
ເຕົາຜີນະມັນຢາກລຸນະ ຂ້ອຍວ່າ
ເນາະ.
ມັນໄດ້ໜ້ອຍໜ້ອຍເທີດ ມັນຢາກເປັນຂີ້ຝຸ່ນຂີ້ເຖົ້າຫຼາຍກວ່າ.
ແລ້ວເຮົາກໍໄປຂາຍນີ້ ຢູ່ນີ້ສະບາຍ ຢູ່ໃນເມືອງຄຸນລຽງ ເຂົາສົ່ງໄປທາງໄທອີກຖ່ານນະ.
ສົ່ງໄປຮອດໄທພຸ້ນ.
ເອີ.
ເວົ້າວ່າດອກ.
ນັ້ນເຂົາຂາຍສົ່ງປະກອງ.
ປະເຕີ.
ຂ້ອຍມີອີກໝູ່ ຂ້ອຍຢູ່ຫັ້ນ ໝ່ອງອ້າຍເທີດຢູ່ມື້ນັ້ນນັ້ນເດ້ ອ້າຍເທີດ ຂ້ອຍເຄີຍໄປລົກກາກັບເຂົາຄຸນປົງ ເຂົາແມ່ນີ້.
ມາ ລົງມາພິກ ລົງມາພິກຊ່ວຍເທີດກິນນີ້ ລາວບໍ່ມີແຮງ.
ເຂົາເຈົ້າສົ່ງອີຫຍັງ
ໄປເບິ່ງດູ
ເບິ່ງ ເບິ່ງຫຍັງ.
ປີ້ງ.
ເພິ່ນວ່າ
ຂີ້ຄ້ານ
ບໍ່ຄ້ານດອກ.
ຂີ້ຄ້ານພວກຂ້ອຍນະ.
ເຈົ້າໃຊ້ກະທຽມຢູ່ບໍ່?
ຮຽບຮ້ອຍ ເຈົ້າລອງຊີມໂລດ ຮັບຮອງບໍ່ຜິດຫວັງ. ແຊບແນ່ນອນ.
ແຊບແນ່ນອນ.
ແລ້ວເຮົາຂ້ອຍເຮັດສົ້ມແບບນີ້ນັ້ນ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໃສ່ໃບຕອງກ້ວຍຫຼາຍຄືເຂົາອີກ ເຫັນບໍ່ ເຂົາຂາຍຢູ່ໃນເມືອງນັ້ນໜ້ອຍດຽວ.
ຕອງກ້ວຍໜາເປັນໜາເນາະ.
ເລີຍ ຫໍ່ໃສ່ແຕ່ໃບຕອງກ້ວຍ ບໍ່ມີວ່າຢາກໄປສັງ ແລ້ວຢາກຂາຍໄດ້ເງິນ.
ໂອ້ ຢາກໄດ້ແຕ່ເງິນຢ່າງດຽວ. ເຈົ້າເອົານ້ຳມັນລົດມາໄດ້ໃຊ້ໃສ່ອັນຕະກຽງເຈົ້ານີ້ຮະ?
ນະ ກໍໄປຊື້ເອົາຢູ່ນາເທິງ.
ໄດ້ຈັກພັນເຈົ້າຊື້?
5,000 ເຕັມຂວດ M100. MY ບໍ່ແມ່ນ M100 M170 ເຄີຍມີບໍ່ 70 50 ເລີຍ ອີມວຍກັບບັກຄຳແລວ່າ 70 50 ບັກຄຳແລບໍ່ທັນກົ້ນອີມວຍເສີຍ.
ເຈົ້າເບິ່ງໜັງບໍ່?
ເອີ ສຸດທ້າຍບັກຄຳແລກໍຕາຍເລີຍ ຕາຍຫຍັງ? ຕາຍພະຫຍັງແຫຼະ ລັກເງິນບັກທິງອີກ.
ເຈົ້າມັກເບິ່ງໜັງເນາະເຈົ້າເນາະ ແຕ່ຄາວກີ້ເນາະ.
ເລີຍ.
ເຈົ້າຮຽນຈົບ ມ.7 ເນາະ ເອື້ອຍໃບເນາະ.
ຕະກີ້ເຂົາຈົບ ມ.3.
ໄດ້ໃບປະກາດບໍ່?
ໄດ້ຮຽບຮ້ອຍ.
แสดงว่าเจ้าเฮียนสูงกว่าถ้าคอยชุมอ้ายจบแต่ม.1
ม.1
จบป.5 แล้วก็ขึ้นม.1 แล้วก็
อ้าวก็จบป.5 แล้วขึ้นม.1 ม 2 ม
ยังบ่
3 ม 4 ม 5 ม 6ม 7 แล้วก็ไป
ชุกแล้ววะนั่นน่ะมันยังได้ชุกแล้ววะ
สุกแล้ว
วิ่งอีกกำลังพลิก
สุกแล้วนะ
ยังนะ
สุกแล้ว
วิ่งชำลา
บอกว่าสุกแล้ว หิวข้าวอันนี้
ลองด้วยเถิดเมียที่รักเจ้าเฮ็ดน่ะ กินเจริญอาหารไปดิจังหน่อยก็ตุ้ยแล้วเอ้ยใบค่อยว่า
อืม
ไอ้เทิดกับแห้งหนีบ่ได้แล้วบาทนี่ แห้งหอมแก้มกูมือแล้วตุ้ยขึ้น
สมแบบ
บ่แม่น สมหมู <laughs>
นี่แหละพี่น้องเนาะไอ้ใบแล้วเฮ็ดกินชูไอ้เทิดกินมื้อนี่ ถือว่าสงบสติลงหลายพี่น้องเนาะ เราจักความขึ้นว่าซั่นซะ เถอะ
สุกบ่
สุก
จักความขึ้นหลาย
โอ้ย
กัดสุก
ใช้เกลือเป็นนัวอยู่บ่หายเถิด
เออจะลองซิมเบิ่งดู
กินโลดถ้าเจ้านะ ถ้าเพิ่นเปลี่ยนกันพักว่านี่เจ้าห่อใส่ใบช่างนะ
หมักหนุ่ม
เออเห็ดคือคนในเมืองเลย คนในเมืองกับห่อใช้อันนี้แบบนี้ล่ะ ให้ใช้ใบบางยมเลยหักใบตองเขาลายให้ได้ บ่ได้แม่นได้ที่ใช้นั้นเดียวนะ เขาใช้ใบตองบ่แม่นที่น้อยแบบนี้